น้องบึงบึกหยอกกับพี่ตาน้อย วันนี้พี่ตาน้อยอารมณ์ดี นั่น นั่นมึง นั่น นั่น หยอกไปหยอกมานะ เอา หยอกไปหยอกมานะ เอาทีนี้ เออ เฮ้ย เฮ้ย พี่ตาน้อยอารมณ์ดีนะวันนี้นะ เดี๋ยวพี่ตาน้อยอารมณ์เสียนะ บึงบึก มึงรู้ไหม <laughs> นั่น นั่น <laughs> มึงอย่าไปกัดพี่ตาน้อยแรงนะ พี่ตาน้อยอารมณ์เสียนะ เออ วันนี้พี่ตาน้อยอารมณ์ดีเลยยอมเล่นกับน้องบึงบึก น้องบึงบึกก็กัดขาพี่ตาน้อยใหญ่เลย เออ นั่น นั่น นั่นมึง อันชอบหยอกจริงๆ น้องบึงบึกก็ชอบหยอกจริงๆ มึงนั่น พี่ตาน้อยรำคาญเลยถีบไอ้บึงบึกแล้วทีนี้ <laughs> แม่ แม่ ตาน้อยรำคาญไอ้บึงบึกแล้วแม่จัดการให้ตาน้อยหน่อย เออ มันหยอกไม่ยอมหยุดเลยเนี่ยแม่ ไอ้บึงบึก มึงหยอกอะไรนักหนาเหรอ พี่ตาน้อยรำคาญแล้วมึง